เรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง วันนี้เสนอตอน การยืมเงินทดรองราชการ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการ พ.ศ. 2562 หมวด 5 การเบิกจ่ายเงินยืม ข้อ 25 กำหนดว่า ให้ผู้ยืมส่งหลักฐานการจ่ายเงินและเงินเหลือจ่าย ถ้ามีนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ดังนี้ค่ะ 1. กรณีเดินทางไปประจำต่างสำนักงาน หรือเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิม ให้ส่งใช้คืนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับเงิน 2. การเดินทางไปราชการอื่นชั่วคราว ให้ส่งใช้คืนภายใน 15 วัน นับแต่วันที่กลับมาถึง 3. การยืมเงินเพื่อปฏิบัติราชการอื่นนอกจากข้อ 1 หรือข้อ 2 ให้ส่งใช้คืนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับเงินค่ะ หากมีการยืมเงินแล้วนำหลักฐานเท็จมาชดใช้คืนเงินยืมทดรองราชการ และได้นำเงินไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวนั้น จะมีความผิดอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีอุทาหรณ์คดีปกครองที่ให้คำตอบในประเด็นดังกล่าว ดังนี้ค่ะ มูลเหตุของคดีเกิดขึ้นขณะที่นางอิ่มดำรงตำแหน่งนักวิชาการชำนาญการพิเศษ ได้ถูกกล่าวหาว่าร่วมกับเจ้าหน้าที่อื่นกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่จำนวน 2 เรื่อง 1. ถูกกล่าวหาว่าร่วมกับผู้อื่นทุจริตเบิกจ่ายเงินในโครงการอบรมเยาวชนภาครัฐฤดูร้อน โดยไม่ได้มีการอบรมจริง และได้นำเอกสารเป็นเท็จมาเป็นหลักฐานหักล้างเงินยืมทดรองราชการ 2. ถูกกล่าวหาว่าได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมศิลปินรุ่นเยาว์ แต่ต่อมาได้เสนอขออนุมัติเปลี่ยนแปลงเงินรางวัลเป็นค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มสำหรับการฝึกซ้อมแทน ซึ่งเมื่อได้รับอนุมัติเงินแล้ว ไม่ได้นำเงินส่งมอบให้ครูผู้ควบคุมวงที่ส่งนักเรียนเข้าประกวด แต่เก็บเงินไว้ใช้เพื่อประโยชน์ของตนเอง กระทรวงเจ้าสังกัดจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรง โดยคณะกรรมการเห็นว่าพฤติการของนางอิ่มเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง จึงมีคำสั่งไล่นางอิ่มออกจากราชการ นางอิ่มได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อศาลปกครองสูงสุด เพื่อเพิกถอนคำสั่งไล่ออกของสำนักงานปลัดกระทรวง ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยสรุปความได้ว่า กรณีที่นางอิ่มถูกกล่าวหาทั้งสองกรณีนั้น เมื่อพิจารณาจากหลักฐานต่างๆ และจากพฤติการของนางอิ่มแล้ว เห็นว่าการกระทำดังกล่าวจึงเป็นความผิดฐานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริตตามมาตรา 85 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ.
2551 และถือเป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรง ถึงแม้ว่าต่อมานางอิ่มจะได้คืนเงินดังกล่าว โดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนลงชื่อรับเงินไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อการจ่ายเงินคืนนี้เป็นการกระทำภายหลังจากที่มีการร้องเรียนในเรื่องทุจริตแล้ว กรณีนี้จึงไม่มีผลลบล้างการกระทำผิดของนางอิ่มที่กระทำสำเร็จแล้ว ดังนั้นคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการของนางอิ่มจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว จึงพิพากษายกฟ้อง เรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง ฟังง่าย กระชับ ได้ความรู้ กับกูรูการเงินการคลัง